ปิด
โลมาสองตัว
ดีลุกอันนี้ต้องลุก เยี่ยมปิด ปิดปิดผ่าน
โลมาสามตัว
โดนทำโทษไปเลย สติมา
พ่นน้ำปิด
โลมาสองตัว
พ่นน้ำ
พ่นน้ำปิด
ปิด
เยี่ยมมาก
โลมาสาม
เดี๋ยวสองตัวอยู่เลยสองตัว สองตัวไม่ถึงอาจารย์พ่นน้ำหน่อยพ่นน้ำพ่นน้ำปิด
พ่นน้ำ
ต่อไปเอาแบบนี้ของเธอธรรมดาแบบนี้ใครที่อยู่ในตำแหน่งพ่นน้ำปิดท่าแบบนี้ลบหน่อยลบหน่อยลบหน่อยเอาให้ด้วยถึงสาวที่เกตลงมาข้างในช่วยดูด้วยนะเริ่มจากเธอลงมาหนึ่งตัว
โลมาหนึ่งตัวปิด
อะไรมาเร็วเลยอีกแล้ว ไป
โลมาหนึ่งตัว พ่นน้ำปิด
เยี่ยม เยี่ยม
สองตัว พ่นน้ำพ่นน้ำปิด
ผ่าน
โลมาสามตัว
พ่นน้ำ
ไม่ลุกไม่ลุกลุกช้านี่เลยมอสลุกช้ามอสลุกช้าเปลี่ยนที่ใหม่ดีกว่าจะได้ตื่นเต้นลงมาหนึ่งตัว
โลมาหนึ่งตัว พ่นน้ำ
ผ่าน
ปิด
โลมาสองตัว
พ่นน้ำ
พ่นน้ำ
ไม่ลุกไม่ลุกไม่ลุกปิดผ่านนะไม่ลุกไม่ลุก ปิดผ่านปิดผ่านเริ่มที่เธอลงมาหนึ่งตัว
โลมาหนึ่งตัว
พ่นน้ำปิด
โลมาสองตัว พ่นน้ำ
พ่นน้ำ
ปิด ปิดโลมาสามตัว พ่นน้ำพ่นน้ำ
พ่นน้ำปิด
ปิด
ปิด
โลมาสี่ตัว
พ่นน้ำ
พ่นน้ำ
ปิด ปิด
พอยังอีกตัว
ปิด ตัว
พ่นน้ำ
ผ่าน
ปิด
ปิด
โลมาสองตัวพ่นน้ำพ่นน้ำปิด ปิด โลมาสามตัว
มานี่เลยสามตัวนั่งเฉยๆสามตัวนั่งเฉยๆโอเคเยี่ยมโดนกับโทษมาที่ไหนที่ไรลงมาหนึ่งตัว
โลมาหนึ่งตัว
พ่นน้ำ
ผ่าน
ปิด
ผ่าน
โลมาสองตัวพ่นน้ำพ่นน้ำโลมาสามตัว
มานี่ ปิดก่อนปิดก่อน ชอบครับเส้นเดิมไม่มีความอาการเจ็บป่วยดีมากเลยดีมากจิตใจเริ่มเป็นแรงบันดาลใจเริ่มใหม่ดีกว่าเริ่มใหม่ดีกว่านะ ลงมาหนึ่งตัวที่เธอเลยลงมาหนึ่งตัว
โลมาหนึ่งตัว
พ่นน้ำ
ปิด
ผ่าน
โลมาสองตัวพ่นน้ำ
ปิด
มานี่เลย ถ้าใครไม่แบ่งใครเลยกูพ่นน้ำด้วยแล้วก็ปิดด้วย แบ่งคนอื่นเขาบ้างเริ่มที่คุณแม่ดีกว่าคุณแม่ดีกว่าคุณแม่จะได้ลุกไม่ได้ไม่ลุกลงมาหนึ่งตัว
มาหนึ่งตัวพ่นน้ำปิดโลมาสองตัว พ่นน้ำ
พ่นน้ำ ปิด
ปิด
ลงมาสามตัว
พ่นน้ำพ่นน้ำ ปิด
มานี่เลยคิดว่าจะครบแล้วมานี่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 
พ่นน้ำพ่นน้ำ
พ่นน้ำ
พ่นน้ำพ่นน้ำ
พ่นน้ำ
พ่นน้ำโลมา
มานี่เลยได้คนหนึ่งได้คนหนึ่งมานี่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 อยาก
น้ำพ่นน้ำ
พ่นน้ำพ่นน้ำพ่นน้ำ
พ่นน้ำ พ่นน้ำพ่นน้ำ
ปิด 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 ปิด
ดูกรรมการดู ผ่านไหม ผ่านยัง ผ่านไหมผ่านไหม ผ่านไหม เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวฉันขอตก เยี่ยมมากเยี่ยมมากดีดีดี เออออนไปครับ พอ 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 พอนี่ นี่ ฉัน เฮ้ ละลายละลายละ เอางี้ ทองบัวทองบัวจะได้สามวง เฮ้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  พอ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  ทองบัวให้สามวง ทองบัวให้สามวงเพราะของเธอเยอะของเธอโรงเรียนอะไร ไทยนิยมมากี่คน45ฉันก็ขอสามวงสามวงไทยนิยมสามวงทองบัวสามวงอันนู้นของเธออะไรมหาอาจารย์มหาอาจารย์เอางี้เริ่มต้นจากทองบัว เอา เดี๋ยวไปทีละกลุ่มได้ไหม อย่ารีบร้อนอย่าหิวกระหาย เฮ้เฮ้เฮ้ เอาเต้นแล้วเหรอ เอาเต้นแล้วนะ เป็นผู้อาวุโสแล้วอย่างนี้ เดี๋ยว ฉันอยากจะรู้ว่า แกเป็นเจ้ามือใช่ไหม แกเป็นน้องแกมาติ๊บพี่เขา ห้ามเอาคืนนะ แล้วบอกตรงๆพี่มันไม่เคยมีใครติ๊บอ่ะ พอเธอมาติ๊บพี่ แต่เดินเต้นธรรมดาเอาใหญ่เลยตรงนี้ทำดีทำดีเต้นสักครู่หนึ่งตัวมาอีกสองกลุ่มสุดท้าย one two three มา โชว์ลีลาโชว์สเต็ป พอ เกินเวลานิดหนึ่งแต่ว่าก็ พอกันทั้งพี่และน้องแหละ เธอพอกันโยนมา ธรรมดามากธรรมดามาก เด็กบ้านนี้ธรรมดามาก พอ เด็กไม่เท่าไรหรอกพวกแก